คลิปนี้ทำความรู้จักบริษัทสตาร์ทอัพด้านอวกาศ Innospace ที่ประกาศว่าจรวด HANBIT-Nano ซึ่งเป็นจรวดพาณิชย์ลำแรกของเกาหลี เตรียมขึ้นบินในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ เวลา 3 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น จากศูนย์ปล่อยจรวด Alcantara Launch Center ประเทศบราซิล การปล่อยจรวดนี้อยู่ภายใต้ภารกิจที่ชื่อว่า SPACEWARD Mission ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของเกาหลีใต้ในการเข้าสู่ตลาดการปล่อยดาวเทียมเชิงพาณิชย์ระดับโลกสำหรับจรวด HANBIT-Nano ลำนี้นะครับถือเป็นจรวดแบบ 2 ขั้นตอนหรือ Two Stage Rocket ตัวจรวดนะครับมีความสูง 21.8 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 1.4 เมตร สามารถส่งวัตถุขึ้นสู่วงโคจรระดับต่ำหรือ Low Earth Orbit ได้สูงสุดถึง 50 กิโลกรัม ที่ระดับความสูง 300 กิโลเมตร จากพื้นโลกครับ โดยในระยะที่ 1 จะใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงผสม หรือ Hybrid Rocket Engine ซึ่งให้แรงขับสูงถึง 25 ตัน ส่วนระยะที่ 2 จะเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงมีเทนเหลว หรือ Liquid Methane Engine ที่ให้แรงขับประมาณ 3 ตัน สำหรับดาวเทียมที่ร่วมกับภารกิจในภารกิจนี้นะครับ HANBIT-Nano จะบรรทุกดาวเทียม 8 ดวง จากลูกค้าทั้งเกาหลี อินเดียและบราซิล รวมถึง payload เชิงสัญลักษณ์อีก 1 ชิ้น ที่ใช้เป็นตราสัญลักษณ์ฉลองภารกิจแรกของประเทศ คุณคิมซูจง CEO ของ Innospace กล่าวว่า ภารกิจนี้จะเป็นก้าวแรกของ Innospace ในการเข้าสู่ตลาดปล่อยจรวดเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ และพิสูจน์ความสามารถของเทคโนโลยีที่พัฒนาเองโดยคนเกาหลีใต้ บริษัทระบุว่าจะเตรียมการทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบครับ เพื่อให้การปล่อยจรวดในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างปลอดภัยที่สุดความเคลื่อนไหวนี้ สะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมอวกาศเชิงพาณิชย์กำลังเปิดกว้างขึ้นทั่วโลก ไม่จำกัดแค่ประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป และถ้าวันหนึ่งประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกันได้ ก็มีความหวังนะครับว่าเราอาจจะได้เห็น Made in Thailand Rocket ทะยานขึ้นสู่ฟ้าด้วยฝีมือคนไทยเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะชอบกับเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ที่ TNN Tech จะเอามานำเสนอทุกท่านกันต่อไปครับ